มาลองชิมส้มตำกันนะคะ
โอ้ส้มตำโกโบริครับผม โอ้ย
ปลาร้านัวๆเนี่ยพี่น้อง
โอ้ยขอบพระคุณหลาย ๆ ครับผม นี่นะครับ
โอ้เราเราตักไม่ได้เลย
โอ้โห ถูกใจป่ะครับ ถูกใจไหมครับ ฮะถูกใจไหมครับ โอ้โห ลูกค้า ชิมที่ส้มตำโกโบริเลยครับ โอ้โหถนนคนเดินนครสวรรค์เบิ้งครับ เบิ้งรสชาติ หายากปะครับแบบนี้ หายากไหมแบบนี้ รสชาติแบบนี้หายากไหมครับ ครับ พูดจากใจจริง
จริงไม่กหกน้ำปลาร้าแบบนี้เลย
โอ้โห โอ้โห
ทำถึง
โอ้โหทำถึงกลิ่นหอมไหมครับ เหม็นคาวไหม โอ้โห ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับปลาร้าโกโบริใครตำก็อร่อย ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับผม โอ้ย ลูกค้ามันกินอยู่ถนนคนเดินนครสวรรค์นะครับ เอาเลยครับลุยเลยครับผม นี่ปลาร้าโกโบริใครทำก็อร่อยครับผม โอ้ ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับปลาร้าโกโบริใครตำก็อร่อย ขอบคุณหลาย ๆ ครับ นี่ครับไปดูใกล้ส้มตำนะครับ อือหือ
คือเป็นแต่แซ่บแห้ง
โอ้ยปลาร้าโกโบริขายตำอร่อยขอบคุณครับ อื้อหือ
ใช่แล้วใช่ไหม